การพัฒนาการอ่านการเขียนด้วยแบบฝึกทักษะร่วมกับเทคนิคการอ่านแบบ สี่ อาร์ หนึ่ง อี ผู้เสนอผลงาน นางฝ้าตีม๊ะ จงกลบาน โรงเรียน BANAOLUEKNOI อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ความสำคัญ ภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ของชาติ เป็นสมบัติทางวัฒนธรรม อันก่อให้เกิดความเป็นเอกภาพ และเสริมสร้างบุคลิกภาพของคนในชาติให้มีความเป็นไทย เป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสาร เพื่อสร้างความเข้าใจ ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ ประสบการณ์ จากแหล่งข้อมูลสารสนเทศต่างๆ เพื่อพัฒนาความรู้ พัฒนากระบวนการคิด วิเคราะห์ วิจารณ์ และสร้างสรรค์ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคม จากการประเมินผลความสามารถทางด้านการอ่านออก เขียนได้ครั้งที่ผ่านมา โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ พบว่าโรงเรียน BANAOLUEKNOI ยังมีนักเรียนจำนวนหนึ่งที่มีผลการอ่านและการเขียนยังไม่เป็นที่น่าพอใจ จึงกำหนดแนวทางเพื่อพัฒนาให้นักเรียนกลุ่มดังกล่าว มีความสามารถในการอ่านออก เขียนได้ อ่านรู้เรื่องและสื่อสารได้ โดยได้มีการวางแผนร่วมกันทั้งในระยะเร่งด่วนและระยะยาว จากนั้นได้ทำความเข้าใจกับครูผู้สอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เพื่อรับทราบนโยบายในการพัฒนาและการดำเนินการพัฒนานักเรียนด้วยทักษะและกิจกรรมที่หลากหลาย และจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพด้านการอ่านเป็นรายบุคคลสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ที่มีปัญหาทางด้านการอ่านและการเขียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด โรงเรียนจึงได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพด้านการอ่านและการเขียนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สนองต่อจุดเน้นและแนวนโยบาย เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนั้นเพื่อเป็นการซ่อมเสริมนักเรียนกลุ่มดังกล่าว จึงมีการพัฒนาการอ่านการเขียนด้วยแบบฝึกทักษะร่วมกับเทคนิคการอ่านแบบ สี่ อาร์ หนึ่ง อี นำไปใช้ในการพัฒนาการอ่าน การเขียนของนักเรียนให้เกิดประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อไป
ต่อไป ต
จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อซ่อมเสริมนักเรียนและฝึกทักษะทางด้านการอ่าน การเขียน ให้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ที่มีผลการคัดกรองอยู่ในระดับปานกลางและอ่อน ให้ยกระดับการอ่าน การเขียน ในระดับที่สูงขึ้นตามศักยภาพ สอง เพื่อให้ครูผู้สอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ในโรงเรียน มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเชื่อมโยงการจัดการเรียนรู้ ให้นักเรียนอ่านออก เขียนได้ อ่านรู้เรื่อง และสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม เพื่อฝึกให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่ส่งผลต่อความรับผิดชอบในการเรียน กระบวนการหรือขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง วิเคราะห์ สอง คัดกรองนัก สาม จัดนักเรียนแต่ละกลุ่ม สี่ ดำเนินการสอน เทคนิควิธีการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ด้วยแบบฝึกทักษะ ร่วมกับเทคนิคการอ่านแบบ สี่ อาร์ หนึ่ง อี มุ่งพัฒนาการอ่านการเขียน ใช้ในการสอนซ่อมเสริมดังนี้